ใดเดือนใดปีใดก็ตาม รัตนาทั้งหลายเหล่านี้ด้วยบทเรื่องนี้ ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่งเมืองลพบุรีแห่งเมืองธานีใน
ครับก่อนก่อนอื่นครับวันนี้เป็นพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องมานีมานะ The Movie ครับ เสียไม่ได้จุดเริ่มต้นของการที่จะเกิดเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตำราเรียนภาษาไทยที่เป็นที่โด่งดังนะครับก็คือการประพันธ์โดยท่านอาจารย์รัชนีศรีไพวันซึ่งท่านเป็นอดีตศึกษานิเทศอดีตครูผู้สอนภาษาไทยแล้วก็เป็นอดีตผู้แต่งตำรามานีมานะที่เป็นตำราเรียนภาษาไทยที่โด่งดังในอดีตหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยตำราเรียนของท่านเนี่ยท่านได้ใช้บริบทท่านได้ใช้บรรยากาศท่านได้ใช้พื้นที่ของจังหวัดลพบุรีในเขตพื้นที่ของอำเภอลำสนธิอำเภอชัยบาดาลในการสร้างเรื่องราวตัวละครซึ่งพวกเราคงทราบกันดีที่เป็นที่รู้จักก็คือมานีมานะปิติชูใจเป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นที่มาของไม่ว่าจะเป็นครูไพลินไม่ว่าจะเป็นของเกษตรอำเภอทวีปซึ่งในตำราเรียนของท่านหลายชุดด้วยกันก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือพี่อ้นอังกอร์ได้เลือกพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีของเราในการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะสร้าง หรืออดีตตำนานขึ้นมาให้เป็นที่รู้จักและก็เป็นชื่อเสียงเป็นที่แพร่หลายครับ
ครับในนามของศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นคนขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัตินะครับ หนังสือมานีมานะเป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้เป็น hard นะครับ เราก็จะนำมาสู่เป็น movie นะครับเป็นหนังเพื่อให้ทันสมัยแล้วก็ดลใจกับเด็กๆ แล้วก็เป็นการปลูกฝังนะครับ ให้การเรียนรู้ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ เพื่อลพบุรีก็จะดึงศักยภาพนะครับ ดึงเรื่องนี้มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งในเรื่อง movie นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงศึกษาครับ ขอบคุณครับ
ถามพี่อ้นนิดนึงค่ะทำไมถึงเลือกมานีมานะมานำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์
ครับก็อย่างที่อย่างที่ท่านนายอำเภอเรียนนะครับ หรือว่าทางศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีเรียนไว้เมื่อกี้นะครับ จริงๆที่เราเลือกไว้เนี่ยหนึ่งคือ เอ่อผมอยากทำอะไรให้กับลพบุรีนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันตรงตรงที่ว่าเอ่อมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในลำสนธิก็คือในจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็หนังเด็กเอ่อไม่ได้มีมานานแล้ว ฉะนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ่อเราควรจะทำหนังเด็กที่มันส่งเสริมเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการเรียนรู้สำหรับเด็กๆที่ เอ่อตอนนี้สื่อสารกันด้วยโทรศัพท์นะครับ ผมก็เลยอยากให้เด็กๆในยุคนี้ได้ดูว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาสื่อสารกัน มีความสามัคคีกัน มีความรักกันในหมู่เด็กที่เป็นเพื่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะเอาตรงนี้แหละมาเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่นะครับ ในการในการสื่อสารโดยการใช้ภาษาไทย แล้วก็ ก็อยากอยากให้เขาเรียกอะไรย้อนวันวานนะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่เคยเรียนบทเรียนอันนี้นะครับ ก็จะจะรู้สึกว่าเออเราพูดภาษาไทยเราอ่านภาษาไทยเราเขียนภาษาไทยได้ด้วยบทเรียนมานีมานะนะครับป หนึ่งถึงป หก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เลยทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงก็คือนักแสดงเด็กทุกคน มาจากลพบุรีครับเป็นเด็กลพบุรี แล้วก็มาเรียนการแสดงใหม่ แล้วก็นักแสดง ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนี่ก็ลพบุรีเกือบหมดเลยครับเกือบทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ครับ
ด้วยความที่มัน
ครับเอ่อเรื่องลิขสิทธิ์เดิมเนี่ยนะครับเราเราได้จาก บริษัทที่เป็นพันธมิตรกับเรานะครับ ที่เขาจะทำซีรีส์ส่วนผมทำเป็นภาพยนตร์นะครับ แกก็ได้มันได้ลิขสิทธิ์ของลูกสาวอาจารย์รัชนีศรีไพวันเพราะว่าอาจารย์รัชนีศรีไพวันท่านเสียไปประมาณ เจ็ดปีถึงแปดปีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็เลยลิขสิทธิ์ ส่วนบุคคลเนี่ยอยู่ที่ลูกสาวนะครับ ส่วนลิขสิทธิ์หลักเนี่ยในปีหกสองเนี่ยเป็น จากกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็มาที่กระทรวงศึกษาธิการ ฉะนั้นตรงนี้ทางบริษัทเราอังกอร์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยก็เลยประสานมาทางศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีนะครับ โดยทำเรื่องขึ้นไปที่กระทรวงศึกษาธิการ ลงไปที่สพฐนะครับ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็ลงมาที่คณะ คณะการศึกษาภาษาไทยโดยตรงนะครับ โดยผ่านทางท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการด้วย ทีนี้เนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยท่านก็ อนุมัติรอเซ็นอนุมัติให้ผมนะครับที่ที่กำลังที่กำลังรออยู่ตอนนี้นะครับ
character รับบทเป็นใคร
ทวีป
ทวีปครับ
ทวีปเป็นคนยัง
เป็นปลัดอำเภอครับที่
เอ้ยเป็นเกษตร
เอ้ยเป็นโทษครับเป็นเกษตรอำเภอ
เกษตร อ่าเป็นเกษตร
โดนโดนแบบคนเรียกผิดบ่อยก็เลยจำตรงนี้มาครับผม
เคยเคยได้อ่านหนังสือไหมคะเคยได้ทันเรียนไหมไอ้ทัน
อ่ะ อ๋อจริง ยอมรับตรงๆเลยนะว่ารุ่นผมเนี่ยไม่ทัน รุ่นผมจะเป็นภาษาพาทีเป็นอะไรอย่างนี้แหละฮะแต่ว่ามานีมานะ ก็ตอนแรกก็ที่แบบรู้ข่าวว่าพี่โอนให้มาเล่นก็รู้สึกว่า มันน่าสนุก ขอบคุณครับที่เล็งเห็น ว่าผมตรงกับ character
อ่าเชิญค่ะครูไพลิน
ครูไพลิน
เฮ้ยตรงนี้ก็ได้
เหมือนน้องฤทธิ์เลยค่ะ ไม่ทันรุ่นเราจะเป็นกล้ากับแก้ว ใช่ แต่ว่าด้วยความที่เราแบบว่าชื่นชอบเรื่องอะไรเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดังมากๆ มานีมานะ คุณแม่คุณพ่อเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ ประจำใช่ค่ะคุณแม่คุณแม่คือทันเรียน
อ่า ทันเรียน
ใช่ แล้วคุณแม่ก็บอกว่าตอนนั้นคือแบบเขาจะรู้เลยว่าครูไพลินเป็นยังไง มานีมานะ ปิติชูใจมีสัตว์เลี้ยงประจำกายคือเหมือนเป็นความทรงจำของคนรุ่นนั้นที่เขาจะ relate กันแบบคนอายุเท่านี้จะรู้เรื่องนี้ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องเตรียมกันมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เอ่อได้ดูแลเด็กๆ แล้วก็เรื่องราวความน่ารักระหว่างคุณครูกับคุณครูกับเพื่อนนะครับที่เป็นกลุ่มเกษตรนะครับ
เกษตร
ก็จะมีความสนุกสนานอยู่ในนั้น แต่มีอะไรบ้างต้องอุบเอาไว้ดูในหนังเนาะ
ครับ
ก็ก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับกับทีมงานแล้วกับผู้ใหญ่ใจดี จริงๆพี่อ้นลิศแล้วก็พี่โจอี้นะครับเราเคยร่วมงานกันมาในละครหลายเรื่องมากนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานหน้าใหม่ที่ที่ที่ได้ร่วมงานกันก็เป็นความคุ้นเคยก็เลยแบบน่าจะน่าจะสนุกในการทำงาน
สนุกครับ
น่าจะต่อกันติดง่ายขึ้น
ครับ ทีนี้เราก็เลยจบละนักแสดงเราหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือใครละ
แล้วเราแล้วผมต้องแนะนำ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
อยู่
พี่โจอี้
คงไว้ซึ่งเรื่องราวดีๆ ที่จะสืบทอดให้ลูกหลานของเราครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามครับ
พี่อ้นจะเปิดกล้องเมื่อไหร่แล้วเราจะดูดูกันเมื่อไหร่ให้ฝากหนังเรื่องนี้หน่อย
เรื่องนี้นะครับ เปิดกล้องวันแรกวันที่ ยี่สิบสาม ครับ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็โปรแกรมที่จะเอาลงเข้าเข้าฉายจะเป็นเสาร์ที่ สอง ของเดือนมกราปี หกแปด ครับ นั่นก็คือวันเด็กแห่งชาตินะครับ ก็จะเอาเป็นของขวัญให้กับเด็กๆของของประเทศเรานะครับ ของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกได้ชมกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนตอนแรกแล้วครับ ที่ว่าจะทำเรื่องนี้ก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ลพบุรี ผมจะไม่ยอมให้ลพบุรีเป็นทางผ่านอีกต่อไป นะครับ
ผมขออนุญาตแนะนำคุณครูภาษาไทยคนหนึ่งได้ไหมครับ
นี่
ไม่สนใจเขาเลย